เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ งานลอยของน้ำเวฟครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะได้ช็อตเด็ดพะเลือดตกน้ำ
มาก่อนมาก่อน
วันนี้งานลอยครับงานลอย
เอาอีกแล้วครับเพื่อน เอาอีกแล้วครับเพื่อน
งานลอยได้เรื่องครับวันนี้
ก้อย
อืม
เอานวลจันทร์ขึ้นมากินลอยครับเพื่อนงงครับ
จันทร์นะครับ
นวลจันทร์ขึ้นมากินลอยอะ นวลจันทร์ให้สวยนะ โอ้โห
โอ้โห
ซิวไป อย่า นวลจันทร์มันจะด้านหน่อยครับเพื่อน ไม่เป็นไรครับงัดครับงัดครับงัดลอยครับงัดลอยแล้วครับงัดลอยแล้วครับ งัดลอยครับไม่งั้นจะเป็นพระเอกโอ้โห เออ เออมา
สาพริกลาบแล้วครับผม
ตาพี่กราบจะคว่ำก็โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ โห
สุดยอดครับบ่าวพลหลวงเนตรต้องมาครับต้องมาใครอยากกิน